สวัสดีค่ะ วันนี้มิวกับเพื่อนมากินบุฟเฟ่ต์นานาชาติที่โรงแรมโนวาเทลระยองสตาร์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองระยอง International Buffet Dinner จะมีทุกวันศุกร์เริ่มเวลา 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มครึ่ง ตอนที่มิวมาคนละ 599 บาท บุฟเฟ่ต์จะรวมเครื่องดื่มซอฟต์ดริงก์น้ำเปล่าและน้ำอัดลม เข้ามาถึงห้องอาหารจะอยู่ชั้น 1 ถึงเวลาแจ้งโต๊ะที่จองพนักงานจะบอกที่นั่งให้ ได้โต๊ะแล้วเราก็สามารถตักอาหารทานได้เลย มาถึงเปิดด้วยโซนอาหารญี่ปุ่นมีทั้งซูชิซาซิมิจะเรียงไว้อย่างสวยงามน่ากินมาก คงถูกใจใครหลายคน ด้านข้างก็จะเป็นเคาน์เตอร์มีอาหารวางเรียงราย และมีเชฟมาคอยทำอาหารให้ตรงข้ามจะเป็นซีฟู้ด on ice มีน้ำจิ้มให้เลือกหลากหลายแบบ ตามมิวมาดูกันต่อว่ามีอะไรน่ากินบ้าง ถ้าใครชอบกินข้าวไม่ต้องหวั่นเขามีให้กินกับแกงเขียวหวานหรือต้มยำก็ได้ ถ้าไม่อยากกินข้าวก็จัดสเต็กหมูสเต็กไก่ไส้กรอกแล้วตักสลัดมากินด้วยก็โอเค ส่วนอันนี้คือเพนเน่ซอสคาโบนาร่าก๋วยเตี๋ยวก็มีให้เลือกทั้งหมูและเนื้อ โซนนี้มิวชอบมากมีชีสให้เลือกกินหลากหลายแบบข้างกันก็จะเป็นสลัดทูน่ากับยำถั่วพูและมีผลไม้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแตงโมแก้วมังกรมะม่วง ที่พลาดไม่ได้เลยคือของหวานวันที่มิวมามีกล้วยหอมทอดกันสดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ กินคู่กับไอติม นอกจากนั้นยังมีเค้กขนมไทยจัดเรียงรายไว้อย่างสวยงามน่ากินมาก ถ้าใครอยากจะนัดกับเพื่อนหรือกินข้าวกับครอบครัวในวันศุกร์ตอนเย็นสามารถจองล่วงหน้าได้ดูข้อมูลอัปเดตโปรโมชั่นของเพจโรงแรมมิวแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ